สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมรายการนพเก้าสะพานบุญค่ะวันนี้นะคะน้องจิ๊บและทางรายการนพเก้าสะพานบุญได้พาท่านผู้ชมนะคะ มาอยู่ที่วัดดวงรัตนประทีปนะคะตำบลวังพิกุลอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกค่ะขอเรียนเชิญท่านผู้ชมรายการนะคะ ในวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะคะ ที่วัดดวงรัตนประทีปจะมีงานทอดกฐินนะคะเชิญชวนสาธุชนผู้ใจบุญมาร่วมบุญกันได้นะคะ เพื่อก่อสร้างอาคารปฏิบัติธรรมกรรมฐานของวัดดวงรัตนประทีปนะคะเอาละค่ะท่านผู้ชมคะภายในวัดนะคะจะสวยงามแค่ไหนหรือว่าจะมีความเป็นไปมาอย่างไรในการก่อสร้างเดี๋ยวน้องจิ๊บจะพาท่านผู้ชมนะคะเข้าไปชมบรรยากาศภายในวัดดวงรัตนประทีปเดี๋ยวไปกราบนมัสการพระคุณเจ้าพร้อมๆกันเลยค่ะ
บรรยากาศของวัดก็ดังที่ปรากฏนะใน ฤดูฝนก็อาจจะอึมครึมไปอย่างมากนะเพราะมันเป็นป่าเยอะ ในยามหน้าแล้งก็ไม่มีไม่มีแดด ไม้ก็มีนกหนู เยอะหลาย ชีวิต นะ อันนี้ใน สถานที่นี้ก็ถือว่าเป็นเป็นลานธรรมนะลานปฏิบัติธรรม ธรรมชาติ นะก็มีที่พักมีหอพัก ญาติโยมที่จะมาปฏิบัติธรรมหรือว่าอย่างพระครูท่านว่าในบริษัทครบ บริษัทสี่ มีศรัทธาญาติโยมได้มาร่วมถวายสังฆทาน
อันนี้คือ เป็นอาคารวิปัสสนาและก็โบสถ์ด้วย จะกำลังจะทำบันได
ครับ
บันไดขึ้นให้คนเฒ่าคนแก่ พระประธานตัวนี้นี่หลวงพ่อชินราช เป็นพระประธานก็เพื่อว่า จะได้ให้ญาติโยมได้มากราบไหว้ สักการะบูชา ช่างเขาทำก็ถามว่ารายละเอียดมันก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็ใช้ได้ ก็อย่างนี้แหละคือวัดป่าก็ถือว่าทำให้มันเป็นประโยชน์นะนะถามว่า ก็ยังเยอะอยู่นะกว่าจะเสร็จ <laughs> ยังเยอะอยู่กว่าจะตกแต่ง
จะใส่ สังวานหลวงพ่อชินราช
ก็ขอความสุขความเจริญแด่ญาติธรรมทุกๆท่าน ที่ได้รับชมก็ถือว่า ได้มีโอกาสทางวัดดวง รัตนประทีปท่านพระอาจารย์ อุทัยและก็พระอาจารย์ชื่อพระอมฤตจารุธรรมโม ถือว่ามันเป็นโอกาสที่ญาติธรรม ได้มา เห็นการไลฟ์สดว่ามันเป็นโอกาส ก็ถือว่าวัดนี้ไม่ใช่เป็นของใคร เป็นของญาติธรรมทุกๆท่าน ที่ได้ เห็นได้ยินได้ฟังหรือว่าได้เข้ามาประพฤติปฏิบัติธรรม ท่านไหนที่ยังไม่ได้มาประพฤติปฏิบัติธรรมก็ขอให้ ได้มาร่วม สร้างสมบุญบารมี กับวิถีชีวิตของเจ้าของเองให้มันดีขึ้น เป็นพุทธะ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เห็นความจริงในชีวิตว่าชีวิตของเรานี้ เกิดมาเพื่ออะไร เราเป็นชาวพุทธเราต้องรู้จักหน้าที่ เพราะว่าพระนี่แปลว่า ผู้ ให้ ให้อะไร ให้ชีวิตของเจ้าของเอง ได้ออกมาศึกษาได้ออกมาบวชนี่อาตมาเองก็ ถือว่าได้ จะว่าอุทิศก็ว่าได้ แต่จะอุทิศถึงวันไหน อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับที่ว่าจิตใจของแต่ละคน แต่เราก็มีเป้าหมาย เหมือนญาติโยมทุกคนนั่นแหละที่ทำบุญเราก็มีเป้าหมายของเรา บุญนี่คือคือกุศล เนี่ยคือการเสียสละ เนี่ยกุศลนี่แปลว่าคือความสลาด นะ เราสลาดคิดสลาดทำในสิ่งที่เห็นว่ามันเป็นประโยชน์เราก็ช่วยกัน เดี๋ยวว่าทางวัดดวงได้เชิญชวนญาติธรรม ได้เข้ามาหรือว่า จะมีปัจจุปัจจัยอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่เราจะ ร่วมกันสร้างสมบุญบารมีจะได้มากได้น้อยไม่เกี่ยว ขอให้เต็มใจขอให้ได้มาเห็นก็ยังว่า ดีแล้ว ก็อาตมาเองก็ไม่มีอะไรจะฝาก ฝากให้คิดก็แค่ว่าทุกข์นี่มันอยู่ที่ใจ ความจันไรนี่มันอยู่ที่ความคิด ถูกหรือผิดนี่มันอยู่ที่การกระทำ พวกเราทุกๆคน ถ้าเป็นชาวพุทธก็ให้พวกเรานั้นได้ ระลึกถึง พื้นแผ่นดินที่เราอยู่ เออเราจะทำอะไร ก็ให้มัน เกิดมรรคเกิดผล หวังว่าญาติธรรม ก็คงได้มีการร่วมมือ เออ ไม่ว่าทาง ไหนก็แล้วแต่ก็ไม่ใช่ว่าวัดดวงวัดเดียว วัดไหนก็ได้ เออแต่ว่าอยากให้มาเห็น มาได้ยินมาได้ฟัง มาได้มาประพฤติปฏิบัตินั่นแหละมันถึงจะเห็นมรรคเห็นผล เพื่อจะเข้าถึงพระนิพพาน อาตมาภาพก็ขอให้ญาติธรรมจงมีแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน และปรารถนาสิ่งไหนที่มันไม่ผิดศีลผิดธรรม ก็ขอให้ปรารถนานั้นจงมีแต่ความรุ่งเรืองในหน้าที่การงานและครอบครัว เออแล้วก็เข้าใกล้พระพุทธศาสนาตลอดไปด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญเจริญพร
เจริญพรคณะผู้ถ่ายทำอาตมาคือพระครูพิทักษ์ชินรัตน์ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร พระอารามหลวงแห่งเดียวในจังหวัดพิษณุโลกอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกวันนี้ก็นับว่าวัดดวงรัตนประทีปได้รับโอกาสอันดีก็เพื่อที่จะเผยแพร่ การปฏิบัติวัดนี้นับว่าเป็นวัดป่า ในเมือง ในคณะนี้ มีภิกษุภิกษุณี และอุบาสกอุบาสิกาก็บริษัททั้งสี่ ก็เห็นว่า เป็นที่เจริญ ในด้านของกรรมฐานเพราะว่าท่านอธิการอุทัยนี้ท่านเป็นศิษย์ของหลวงพ่อวัด นาหลวง ท่านไปปฏิบัติธรรมกรรมฐาน ที่นั่นมาเป็นเวลาถึงหกปี แล้วก็กลับมาสู่ ถิ่นกำเนิดของท่านเพราะตรงนี้ท่านเล่าให้ฟังว่าตอนสมัยที่ ยังไม่มีอะไรนะยังเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาเป็นป่ารกชัดเล็กๆท่านบอกว่าท่านได้เห็นแสงไฟ เพราะฉะนั้นชื่อวัดจึงมาเป็นปฐมเหตุหรือว่าเป็นเหตุให้เกิดชื่อวัดดวงรัตนประทีปเป็นศูนย์รวมจิตใจ ของพุทธศาสนิกชนท่านพาภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกานั้นปฏิบัติทุกวัน เช้าทำวัดเช้า เย็นทำวัดเย็นพาเดินจงกรมนั่งกรรมฐานเดินจงกรม ปฏิบัติอย่างนี้มาเป็นเวลาตั้งแต่เป็นวัดจนถึงปัจจุบันนี้เป็นเวลาสิบสองปี ก็นับว่าท่านนั้นมีความมุมานะหรือว่ามีอุตสาหะที่จะทำวัดแห่งนี้ให้เป็นศูนย์รวมจิตใจของ พุทธศาสนิกชน นี่คือที่มา เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะเห็นว่าการพัฒนาของท่านสิบสองปีนี้ แต่ที่ยังไม่สำเร็จลุล่วงก็คือศาลาปฏิบัติธรรมหรือว่า อาคาร ดวงรัตนประทีป หลังนี้ กำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่แต่ยังไม่สำเร็จผล อีกหลายรายการก็เช่น กระเบื้องปูพื้น และก็จะมี ผนังล้อมรอบ เดินจงกรม เมื่อประพฤติปฏิบัติเสร็จแล้วนั่งเสร็จก็เดินพาญาติโยมเดินตรงนี้ นี่คือเป้าหมายสำคัญของอาคารหลังนี้ก็ถ้าเกิดว่าญาติโยม พุทธศาสนิกชน มีความพร้อมที่จะมาสนับสนุนหรือว่ามาอุปถัมภ์ค้ำชูให้วัดป่าในในเมืองแห่งนี้มีความเจริญรุ่งเรืองขึ้น ก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายเชิญชวนให้มาร่วมกันอาตมาก็ได้มา ปฏิบัติธรรมกับท่านเพราะเนื่องจากว่า อาตมากับท่านพระอธิการอุทัยนั้นได้ไปปฏิบัติธรรมกรรมฐานหรือว่าไปเรียนกรรมฐานที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์เมื่อปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบเอ็ด เออปฏิบัติกันมาและก็มาช่วยกันพัฒนา ศูนย์ตรงนี้ให้เป็น แหล่งปฏิบัติธรรมกรรมฐานอีกแห่งหนึ่งของศูนย์วิปัสสนา แห่งประเทศไทยในสังฆราชูปถัมภ์ของวัดมหาธาตุก็เป็นส่วนหนึ่งตรงนี้เอาละญาติโยมทั้งหลายอาตมาในนามของคณะสงฆ์ ของวัดพระศรีและก็วัดดวงรัตนประทีปก็ขอ อ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยโดยมีพระพุทธชินราชสมเด็จพระนเรศวรมหาราชซึ่งเป็นที่เคารพกราบไหว้ของคนในประเทศนี้ และก็ขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองขอให้ญาติโยมทั้งหลายนั้นจงเจริญในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและประพฤติปฏิบัติเข้าใกล้พระนิพพานทุกท่านทุกโยมเทอญ
ก็เจริญพร สาธุชนคนมีบุญทั้งหลายอาตมภาพก็เป็นพระอธิการอุทัยอฏฐโกสโร ในที่นี้ก็คือวัดดวงรัตนประทีป ตำบลวังพิกุลอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกของเรา อันนี้ก็ถือว่าเป็นวัดใหม่ในเขตตำบลนี้เรื่องอำเภอนี้ นะก็สร้างมาได้สิบ กว่าปีสิบสองปีนี่แหละ ก็ไม่มีปัจจัยไทยธรรมทั้งหลายนะถือว่าเป็นวัดใหม่วัด ป่าในชุมชนนะในเขตนี้ถือว่าเป็นวัดสำนักปฏิบัติธรรม นะตอนนี้ก็เป็นงานชิ้นใหญ่อยู่สมควรนะที่กำลังอยู่ในขณะนี้คือการสร้างอาคารปฏิบัติธรรมวิปัสสนากรรมฐาน นะจะเป็นสำนักปฏิบัติธรรมประจำตำบลนะในเขตนี้ ก็ได้บอกบุญโยมไป เมื่อก่อนเมื่อเดือนเมษายนนะมีการดำริว่าจะ มุงหลังคาให้เสร็จนะก่อนฤดูฝนนี้ เพื่อจะได้ปกป้องวัสดุก่อสร้างให้มันคงทนถาวร นะก็จนได้สำเร็จเสร็จสิ้นไปนะหลังคา ก็เหลืออีกมากมายอยู่ในในเรื่องการ ก่อสร้างในการ จะตกแต่ง นะวัสดุทั้งหลาย มีกำแพงมีพื้นมีสีนะก็อาศัยบอกบุญศรัทธาสาธุชนผู้มีบุญมีกุศลนี่แหละมาช่วยกันสร้างคนละเล็กละน้อยนะร่วมเป็นสมบัติของศาสนาของเรา เป็นสมบัติของประเทศชาติของชุมชนนะ คนที่ มีทุกข์นะก็ลองมาศึกษามาประพฤติปฏิบัตินะสถานที่นี้ก็เป็นสถานที่สัปปายะสมควร นะล้อมด้วยทุ่งนาอันนี้เป็นป่ากลางทุ่งนา นะบรรยากาศนี่รู้ว่าสดสวย นะ กระรอกกระแตมากมายนะได้มาอาศัยเมื่อก่อนนี้ไม่มีนะตอนอาจารย์เป็นเด็กเนี่ยไม่มี อันนี้ก็ถือว่า ได้สิบสองปีนะเขาก็แต่งตั้งเป็นวัดสมบูรณ์แล้ว ก็ก่อนนี้ก็ไม่ได้เดินเรื่องว่าเป็นวัด นะไปมาเออเราอยู่ในเขตชุมชนนะก็วัดถือว่าเป็นที่มาตรฐานแล้ว นะจะบอกบุญจะบอกอะไรโยมก็ถือว่า นะได้ผลดีนะถือว่าโยมก็ให้ความร่วมมือ นะจึงบอกบุญนะญาติโยมทั้งหลายนะมีโอกาสถ้าใครมีบุญมีกุศล อยากจะร่วมอยากจะส่งเสริม ศาสนาของเราให้มันดูดีดูรุ่งเรืองดู สว่างไสวดูมีสติมีปัญญากัน ก็เจริญพรนะพิษณุโลกวัดดวงรัตนประทีป นะอยู่ใกล้บขสไม่ไกลจากบขสมานี่ก็ประมาณสี่กิโลก็ฝาก นะศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้มาร่วมกัน ช่วยคนละเล็กละน้อยนะเพื่อ อาคารปฏิบัติธรรมเราจะได้สำเร็จนะจะได้มาร่วมกันใช้ให้มันเกิดประโยชน์ มากที่สุดนะก็ขอฝากบุญฝากกุศล นะให้แก่ศรัทธาสาธุชนที่ได้ได้ได้เห็นวัดวาอารามของเรา เดี๋ยวนี้ นะพระเจ้าพระสงฆ์ก็ ลดน้อยถอยลงไป นะด้วยเหตุ ตามปัจจัย นะก็บอกบุญกับศรัทธาสาธุชนทั้งหลายนั่นแหละ นะที่จะได้มาร่วมด้วยช่วยกัน ตอนนี้ก็ พระประธานก็ได้มาประดิษฐานแล้ว นะเป็นพระพุทธชินราช นะหน้าตักสามสิบเก้านิ้ว แต่ว่าฐานของพระ ประธานของเรายังไม่สำเร็จก็ถือว่าได้พระองค์ได้ก็ได้นั่งได้ประทับแล้ว แต่ว่ายังไม่ตกแต่งไม่เรียบร้อยนะเรียกว่าฐานพระ นะก็ สีทา นะก็ไฟฟ้าโอ้ก็หลายหลายประการนะก็บอกบุญนะทาสาธุชน ได้มาร่วมด้วยช่วยกันถ้ามีบุญมีกุศล นะคนละเล็กละน้อยตาม กำลังศรัทธานะนาสุดท้ายนี้ ก็ไม่มีอะไรจะให้เป็นรูปธรรมนะก็ ขอให้ญาติโยมได้รับพรจากคณะสงฆ์ เพื่อความเจริญรุ่งเรืองเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ขอให้ คุณโยมตั้งจิตรับพรพร้อมกัน
สัพพโลก
วินิโม
วินิโมโต
โต
สัพพสันตาภวัน
ภวาจิตโต
สัพพเวรมติกันโต
มติกันโต
เน
นิ
ปุโตจตุวัง
จตุ มวสาปิติโย
พิติโย วิวาชันตุสัพพโร
ตุสัพพโร
โควินาศ
วินาสตุ
ตุมาน
เต
ภวัตวันตรายโย
ภ ตรายโย
สุขี
สุขี ติ
ติ
อายุโก
ยุโก ภวะ
ภวะอภิวาทนาสีเรสเนจังวุธ
อภิวาทนาสิ เรสเนจังวุธาปจายโน
ปัจจายโนจตารโอธรร
โรธรรมาวาทันติอายุวันโนสุข
ติอายุวันโน สุขังั
ง
ภะรั
ภะลั ง
ง มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวย ยิ่งยิ่งขึ้นไปเถิด